สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับคุณธาริกาแก้วขาวและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
เราไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลประชุมเตรียมจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง จัดประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด และบรรยากาศเปิดเทอมวันแรกการจราจรคับคั่งค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามรายละเอียดได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าวันต่อต้านการค้ามนุษย์ค่ะ ตรงกับวันที่เท่าใดของทุกปีนะคะ มีสองตัวเลือกค่ะ คือข้อหนึ่งวันที่สี่นะคะ สี่มิถุนายน หรือว่าข้อสองวันที่ห้ามิถุนายนค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ พิธีแรกนาขวัญ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระโคกินข้าวโพด พยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารบริบูรณ์ดี กินหญ้ามีน้ำท่าบริบูรณ์ดีพอควร พืชพืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดีค่ะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ได้มีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่มีความสำคัญที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกรให้มีใจมั่นใจมั่นนะคะในการทำการเกษตรกรรมอันเป็นอาชีพหลักของคนไทย ซึ่งได้กำหนดให้มีขึ้นในเดือนหกของทุกปี ซึ่งตรงกับช่วงฤดูฝนที่เหมาะแก่การเริ่มต้นการเพาะปลูก โดยในวันแรกเป็นวันพืชมงคล ซึ่งเป็นพิธีสงฆ์ประกอบพระราชพิธีณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นการอธิษฐานขอให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเจริญงอกงามสมบูรณ์ทั่วราชอาณาจักร และให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ส่วนในวันนี้ค่ะเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นวันไถหว่าน ซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์สำหรับพระโคแรกนาได้แก่พระโคฟ้า และพระโคใส พระโคสำรองได้แก่พระโคเทิด พระโคทูล สำหรับผลการเสี่ยงทายพญาแรกนาหยิบผ้าได้สี่คืบ น้ำจะมาน้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายบ้าง ได้ผลไม่เต็มที่ ส่วนการเสี่ยงทายพระโคกินเลี้ยง ปีนี้พระโคกินข้าวโพดและกินหญ้า พยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดีน้ำท่าจะบริบูรณ์ดี ธัญญาหารพลาหาร ภักษาหาร มังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้ว ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนที่เข้าร่วมในพิธี เข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่พญาแรกนาวานสำหรับเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นเมล็ดพันธุ์แก่พืชผลที่จะเพาะปลูกในปีนี้ เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป
จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดพิธีบวงสรวงพระชัยบุรีเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสอสอค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่หน้าอาคารอำนวยการ สอสอ นางนภาสกุลตนาค รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประกอบพิธีจัดพิธีบวงสรวงพระชัยบุรีวันคล้ายวันสถาปนาสอสอ ซึ่งเป็นสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีชื่อแรกเมื่อก่อตั้งว่าศูนย์กลางอบรมการศึกษาผู้ใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีชื่อย่อว่าสอสอ เป็นสถาบันการศึกษาในรูปแบบหนึ่งที่มุ่งเน้นการศึกษาเบื้องต้นเพื่อช่วยให้การศึกษาทั่วไปแก่เด็กและผู้ใหญ่ให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพและเพื่อยกระดับฐานะตลอดจนช่วยให้ประชาชนเข้าถึงปัญหาชุมชนกระตุ้นให้ชาวบ้านรู้จักและคำนึงถึงสิทธิหน้าที่ของตนเองเพื่ออยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ การจัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสอสอ ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมของทุกปีภายในงานดังกล่าวมีพิธีทำบุญตักบาตรถวายสังฆทานและถวายไทยทานพระสงฆ์จำนวน เก้า รูปจากนั้นมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาสอสอ ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปีและมีพิธีบวงสรวงพระชัยบุรีซึ่งเป็นพระภูมิเจ้าที่ประจำสถาบันสอสอ และถวายเครื่องสังเวยพระภูมิเจ้าที่ ที่เป็นการสักการะบูชาพระชัยบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลภายในงานมีผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการสถาบันสอสอ ข้าราชการเจ้าหน้าที่และศิษย์เก่ามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย
จังหวัดอุบลราชธานีประชุมคณะกรรมการเตรียมการจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีกิจกรรมจัดเวทีเสวนาให้ความรู้เยาวชนไทยรู้เท่าทันภัยการค้ามนุษย์ค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุม พี โอ ซี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีชั่วคราว นางนภาสกุลตนาครองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการเตรียมการจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องโดยวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี คณะรัฐคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์ โดยขอความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อให้คนในสังคม ตั้งแต่เด็กเยาวชนตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้ตระหนักถึงภัยของกระบวนการการค้ามนุษย์โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกันพิจารณากำหนดรูปแบบของกิจกรรมการจัดงาน ซึ่งมีคณะกรรมการประกอบด้วยหน่วยงานคณะอนุกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ร่วมประชุมเพื่อกำหนดรูปแบบการจัดกิจกรรมการจัดงานวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณหอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ซึ่งกำหนดให้มีกิจกรรมการจัดบอร์ดนิทรรศการ กิจกรรมบนเวที มีการแสดงดนตรีสลับการแสดงที่สะท้อนปัญหาการค้ามนุษย์ และจัดเวทีเสวนาให้ความรู้ เยาวชนไทยรู้เท่าทันภัยการค้ามนุษย์ และกิจกรรมภาคกลางคืน โดยมีกลุ่มเป็นนักเรียนนักศึกษา กลุ่มเสี่ยงสตรี องค์กร เอ็น จี โอ และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นต้น
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งจัดประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งจัดประชุมผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งครั้งที่ห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกโดยมีนายวัชรพงศ์สุขรักษาผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งเป็นประธานในการประชุมสำหรับการประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนก่อนเปิดเทอมพร้อมกันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งยังได้มอบนโยบายการทำงานให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในการเตรียมพร้อมรับนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนซึ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยภายในโรงเรียน โดยให้แต่ละโรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการที่ดูแลรับผิดชอบสอดส่องดูแลความเรียบร้อยภายในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นประตูรั้วต้นไม้สระว่ายน้ำอาคารเรียนห้องเรียนสนามกีฬาเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักเรียนในส่วนของเรื่องการจัดการเรียนการสอนแต่ละโรงเรียนเองจะต้องมีการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ
จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดงานการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและจรรโลงพุทธศาสนาค่ะ นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ คือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ และปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จังหวัดอุบลราชธานีจึงกำหนดจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมจรรโลงในพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีประกอบด้วยการทำบุญตักบาตร การร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี การร่วมสวดมนต์บำเพ็ญกุศล ปฏิบัติธรรม การจัดนิทรรศการ การแสดงทางด้านพระพุทธศาสนา และการปลูกต้นมเหสัก ศักษยา ศักษยามิน โดยจะดำเนินการในทุกวัดทั่วจังหวัด
กรมควบคุมโรครณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกหลังสถานการณ์เริ่มรุนแรงเน้นมาตรการ ห้าปหนึ่งขอค่ะ ดร.นายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าสถานการณ์ไข้เลือดออกทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยไข้เลือดออกจำนวน สองหมื่นหกพันหกสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต สามสิบสาม ราย ส่วนพื้นที่ภาคอีสานพบว่ามีการแพร่ระบาดมากที่สุดในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา เนื่องจากสภาวะธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นโลกร้อนฝนไม่ตกตามฤดูกาล กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคได้เร่งรณรงค์ให้ชุมชนโรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก ตลาดสด สถานีขนส่งทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและลูกน้ำก่อนที่ฝนจะเริ่มตกในเดือนพฤษภาคมนี้ รวมทั้งประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ประชาชนป้องกันตนเองไม่ให้ยุงลายกัด โดยใช้ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นเพื่อลดการใช้สารเคมีในการป้องกันควบคุมโรคด้วย นอกจากนี้ยังฝากให้ประชาชนใช้มาตรการ ห้าปหนึ่งขอในการป้องกันและกำจัดโรคไข้เลือดออก ได้แก่ปิดภาชนะน้ำกินน้ำใช้ให้มิดชิด เปลี่ยนน้ำในแจกัน ถังเก็บน้ำทุกเจ็ดวัน ปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะใส่น้ำถาวร ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้สะอาด และปฏิบัติเป็นประจำจนเป็นนิสัย ส่วนหนึ่งขอคือขัดไข่ยุงลาย โดยขัดล้างทำความสะอาดภาชนะกักเก็บน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้มีไข่ยุงลายเกาะติด
เด็กที่จังหวัดศรีสะเกษที่ถูกบั้งไฟตะไลตกใส่หัวปลอดภัยดีค่ะแต่ว่าทางแพทย์โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีให้นอนดูอาการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีช่วยกันทำแผลให้เด็กชายพานุวัฒน์โพงามอายุ สิบสี่ ปี ราษฎรบ้านทุ่งชัยตำบลทุ่งชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้รับบาดเจ็บจากบั้งไฟตะไลตกลงมาใส่ศีรษะขณะยืนดูบั้งไฟในงานบุญประเพณีของหมู่บ้านและโรงพยาบาลประจำอำเภออุทุมพรส่งต่อมาให้แพทย์โรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์รักษาเบื้องต้นพบบาดแผลบริเวณกลางศีรษะยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เมื่อเอ็กซเรย์ไม่พบมีกระโหลกแตกหรือร้าวจึงเย็บแผลและนำตัวเข้านอนดูอาการที่ห้องศัลยกรรมประสาทชายอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากการสอบถามเด็กชายพานุวัฒน์ได้เล่าว่าตนและเพื่อนมาดูงานบุญบั้งไฟที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัยจัดขึ้นจนถึงการยิงบั้งไฟตะไลขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หก นิ้ว โดยขณะเกิดเหตุเด็กชายพานุวัฒน์และกลุ่มเพื่อนยืนดูอยู่ด้านหลังกองอำนวยการจัดงานห่างจากจุดบั้งไฟประมาณ สองร้อย เมตร เมื่อเจ้าที่จุดบั้งไฟพ้นยอดตาลบั้งไฟตะไลดังกล่าวก็ได้ตกลงมาหลังกองอำนวยการตรงที่ตนตนตรงที่ตนยืนอยู่จึงพากันวิ่งหนีแต่อิทธิพลของบั้งไฟตะไลที่ยังหมุนอยู่ทำให้ฐานของบั้งไฟตะไลที่ทำจากเหล็กฟาดเข้าศีรษะเกิดเป็นแผลขนาดใหญ่ดังกล่าวส่วนการดูแลรักษาทราบว่าคณะกรรมการที่จัดงานจะเป็นผู้รับผิดชอบค่ารักษาทั้งหมดจนกว่าจะหายดีเป็นปกติจึงเป็นอุทาหรณ์ให้เด็กที่ไปดูบั้งไฟจะต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาและจะต้องมีผู้ปกครองติดตามไปด้วยตลอดเวลาในการชมบั้งไฟ
สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเตรียมประชุมวุฒิอาสาธนาคารสมองวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเชิญวุฒิอาสาธนาคารสมองและหน่วยงานราชการจากนครราชสีมา ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานีร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการการเสริมสร้างศักยภาพวุฒิอาสาธนาคารสมองในการขับเคลื่อนประเด็นการพัฒนาภายใต้แผนพัฒนาฉบับที่ สิบเอ็ด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อเสริมความรู้ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศและให้วุฒิอาสาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และร่วมกับภาคีการพัฒนาพื้นที่และชุมชนในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมสุนีแกรนด์โดยคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยทะเบียนกลางธนาคารสมองเพื่อสนองพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการนำผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังมีความรู้ความสามารถช่วยงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศและรับผิดชอบงานขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้มีการน้อมนำหลักปรัชญา ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตและวิธีปฏิบัติอย่างเหมาะสม ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ และเพื่อให้วุฒิอาสาธนาคารสมองได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน รวมทั้งกระตุ้นให้เกิดการรวมกลุ่มการและร่วมกับภาคีการพัฒนาพื้นที่ชุมชน ท้องถิ่นในการขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในการประชุมดังกล่าวจะมีการบรรยายเรื่องยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ผลการพัฒนาประเด็นปัญหาและแนวทางการพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือในอนาคต และการเสวนากลุ่มย่อยเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมท้องถิ่น เด็กสตรีผู้สูงอายุ โอท็อป และการเตรียมการเข้าสู่ เอ อี ซี รวมทั้งการระดมความคิดเพื่อหาแนวทางการทำงานที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายกับภาคีการพัฒนาในพื้นที่ และแนวทางการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงระหว่างวุฒิอาสาด้วยกันเอง และระหว่างจังหวัดหรือระหว่างภาค
ร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในเมืองอุบลคึกคักรับเปิดเทอมค่ะหลายร้านนะคะยอมคงราคาขายเท่ากับปีที่แล้วแม้ว่าต้นทุนเพิ่ม ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้ปกครองกลัวงบช่วยจากรัฐไม่พอซื้อต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มค่ะ วันที่ สิบสาม เมษายน ขออภัยค่ะ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีว่า ถึงแม้ว่ายังเหลือเวลาอีกหลายวันกว่าจะเปิดภาคเรียน แต่บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครอง ต่างพานำบุตรหลานมาเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนแล้ว ส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายตามร้านจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียน และอุปกรณ์การเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีเป็นไปอย่างคึกคักเจ้าของร้านจำหน่ายเสื้อผ้านักเรียนรายหนึ่งบอกว่าในปีนี้ราคาต้นทุนชุดนักเรียนเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทางร้านยังคงต้องขายในราคาเดิมเท่ากับปีที่ผ่านมา เนื่องจากในปีนี้ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นเกือบทุกรายการ จึงไม่อยากซ้ำเติมบรรดาผู้ปกครองที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ โดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะยากจน เนื่องจากรัฐบาลให้ค่าใช้จ่ายมาไม่พอต่อความต้องการ ซึ่งชุดนักเรียนชุดหนึ่งราคาเฉลี่ยชุดละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บาท เงินช่วยเหลือที่ได้มาจะซื้อได้เพียงชุดเดียว แต่ผู้ปกครองจำเป็นต้องซื้ออย่างน้อยสองชุด ทำให้ต้องควักกระเป๋าจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ส่วนบรรดาผู้ปกครองต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือสวัสดิการการศึกษาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ โดยฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดนี้ให้ดำเนินการต่อจากนโยบายรัฐบาลชุดที่แล้วโดยเฉพาะการส่งเสริมการเรียนฟรีไปจนถึงระดับอุดมศึกษาปริญญาตรี
บรรดาผู้ปกครองในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนำบุตรหลานมอบตัวรับการเปิดเทอมวันแรกอย่างคึกคัก ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรต้องจัดกำลังเสริมเพื่อบริการจราจรตลอดทั้งวันค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการรายงานตัว รับเปิดภาคเรียนวันแรกของโรงเรียนต่างๆ ในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีกลุ่มผู้ปกครองเด็กเก่าและใหม่นำบุตรหลาน แห่เข้ารายงานตัวพร้อมเป็นนักเรียนกันคึกคัก และทำให้การจราจรในเขตอำเภอเมืองอุบลราชธานี ติดขัดไปทั่วเมือง โดยเฉพาะที่บริเวณทางเข้าโรงเรียนวัดศรีอุบลรัตนาราม วิทยาลัยอาชีวศึกษาและโรงเรียนเบญจมมหาราช ที่เป็นโรงเรียนดัง พบกลุ่มผู้ปกครองเด็กขับขี่รถยนต์ ส่วนตัวนำเด็กนักเรียนมารายงานตัวที่โรงเรียนกันตลอดวัน ส่งผลให้ถนนเข้าสู่บริเวณหน้าโรงเรียน เกิดการจราจรติดขัดเป็นแถวยาว เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ และสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี จัดกำลังตำรวจจราจรกว่า สามสิบ นาย ควบคุมการจราจรตลอดทั้งวัน สำหรับเด็กนักเรียนใหม่ในวันนี้ล้วนแต่งกายด้วยชุดนักเรียนสีขาว และใหม่เอี่ยม โดยกลุ่มผู้ปกครองจำนวนมากเปิดเผยว่า พวกตนยังโชคดีที่ยังมีเงินช่วยเหลือเรื่องการซื้อชุดแบบเรียน และค่าหนังสือเรียนฟรีจากรัฐบาลเป็นอย่างดี และขอให้นโยบายรัฐบาลนี้เปิดกว้างตลอด แม้ว่ารัฐบาลใดจะเข้ามารับช่วงต่อ หรือกลุ่มเก่าก็ขอให้ยืนหยัดโครงการเช่นนี้ไว้ต่อไป ซึ่งจะเป็นผลดีต่อโรงเรียนขนาดเล็ก ในขณะที่บางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ยังคงใช้มาตรการแบบเดิมคือการระดมทุนในการจัดบริหารการศึกษาให้มีคุณภาพมากขึ้น แต่ไม่ได้มองว่าเยาวชนส่วนมากของประเทศหรือของจังหวัดเป็นเยาวชนที่ยากจนแต่ขาดทุนทรัพย์ ซึ่งยังจะต้องพึ่งทุนการศึกษาจากรัฐบาลต่อไป
ไปดูธุรกิจจำหน่ายเฟรมภาพระบายสีสร้างรายได้ดีผู้ปกครองที่มาออกกำลังกายบริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองค่ะก็มักจะพาบุตรหลานมานั่งระบายสีค่ะ ในช่วงเย็นกิจกรรมยามว่างสำหรับเด็กอีกหนึ่งกิจกรรมที่นิยมคือระบายสีซึ่งเจ้าของร้านเฟรมภาพระบายสีที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองได้เล่าว่าในช่วงเย็นผู้ปกครองที่เดินทางมาออกกำลังกายมักจะพาบุตรหลานมานั่งระบายสีถือเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กและส่งเสริมให้เด็กระบายสีตามจินตนาการของตนเองอีกด้วยซึ่งทางร้านจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับเฟรมภาพระบายสีจะทำจากกรอบไม้ขึงผ้ามีภาพการ์ตูนน่ารักน่ารักจะมีเฟรมภาพระบายสีพร้อมสีน้ำพู่กันจานสีแก้วน้ำพลาสติกและมีขาตั้งสำหรับวางเฟรมระบายสีในราคาเพียง ยี่สิบ บาทโดยทางร้านจะมีการวาดภาพการ์ตูนน่ารักหลายแบบอาทิคิตตี้เจ้าหญิงหมีภูโดราเอมอนหรือจะวาดภาพตามที่ลูกค้าสั่งโดยช่วงเปิดภาคเรียนค่ะบรรดาผู้ปกครองก็จะพา ผู้ปกครองพาเด็กๆมานั่งระบายสีในแต่ละวันประมาณ สามสิบ รายถือว่าเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบสามบาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละสามสิบบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสามสิบห้าบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละสามสิบบาท
ค่ะช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีค่ะ
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ สำนักงานกพ.เปิดรับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค อนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปริญญาตรี ปริญญาโท หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน กับคุณวุฒิดังกล่าวข้างต้นที่กพ.รับรองและจะดำเนินการสอบภาคความรู้ความสามารถทั่วไปภาคก รับสมัครสอบทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไม่เว้นวันหยุดราชการ สนใจดูรายละเอียดและสมัครสอบได้ที่เว็บไซต์ จ็อบทรี โอ ซี เอส ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวนสัตว์อุบลราชธานีขอเชิญตั้งชื่อให้กับลูกม้าลายสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์อุบล ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถส่งไปรษณียบัตรเข้าร่วมสนุกมาที่สวนสัตว์อุบลราชธานี เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ สิบเจ็ด ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โดยระยะเวลาในการร่วมโครงการตั้งชื่อลูกม้าลายเริ่มตั้งแต่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประกาศและจับรางวัลผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางแฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้าฝึกอาชีพ หลักสูตรการฝึกเตรียมเข้าทำงานรุ่นที่ สามสิบสี่ จำนวน เก้า สาขาช่าง รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่ ฝ่ายแผนงานและประเมินผล สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ต่อ สองศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งสามหนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บี ไอ เอส ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขอเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนครูสมาธิ สถาบันพัฒนาจิตตานุภาพ สี่สิบสี่ วัดสุปัฏนารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีเป็นต้นไป โดยพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยังสิรินโท เป็นประธานในพิธี มาถึงช่วงเฉลยคำถามประจำวันค่ะ กับคำถามที่ถามว่าวันต่อต้านการค้ามนุษย์ ตรงกับวันที่เท่าใดของทุกปีค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองค่ะ วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ และติดต่อรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะและเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีแคมเปญดีๆค่ะจากเมืองไทยประกันชีวิตมาฝากกันด้วยนะคะกับโครงการเมืองไทยรุ่นใหญ่ไฟห้าโรคคุ้มครองชีวิตและก็โรคร้ายแรงค่ะคุ้มครองชีวิตสูงสุด สามแสน บาทคุ้มครองโรคร้ายแรงห้าโรคได้แก่โรคมะเร็งโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันโรคโรคหลอดเลือดสมองอัลไซเมอร์และทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรรับประกันตั้งแต่อายุ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปีไม่ต้องตรวจสุขภาพเบี้ยประกันคงที่ตลอดอายุสัญญาค่ะติดต่อนะคะถ้าสนใจโทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สอง สอง ค่ะ
ค่ะท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ และก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยสินเชื่ออเนกประสงค์สปีดี้จากธนาคารไทยพาณิชย์ทำเพื่อคนที่คุณรัก